คล้ายกันเนี่ยจะต้องจัดการต้องสร้างกติการะเบียบที่มาดูแลเนี่ยทำไงให้เขามีหลัก สำหรับเดิน ที่ สะดวกหน่อย แทนที่จะต้องมาฟังซึ่งอันนี้ก็ดีนะผมว่าแต่ว่า เราสามารถจะสรุปหรือจับประเด็นมาแยกเป็นประเด็นเป็นเป็นขั้นตอนสักนิดหนึ่งสามสี่ขั้นตอนว่าขั้นแรกทำอะไร อย่างเช่นว่า ผมว่าขั้นแรกนี่ก็คือแกนนำนี่แหละเป็นตัวสำคัญต้องเดินสายคุยต้อง ใช่ไหมชักชวนคนเข้ามาแล้วก็ใช้ข้อมูลเป็นตัวเสริม ว่าปัญหามันเป็นยังไงถ้าทิ้งไว้มันจะไปสู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วพยายามจะกระตุ้นให้เกิด ถ้าภาษาสมัยใหม่เขาอาจจะเรียกวิสัยทัศน์ร่วมกัน ว่าเราอยากได้อะไร อะไรทำนองนี้ถ้าเผื่อสามารถจะสรุปมาได้จะได้คนอื่นเอาไปใช้จะได้ลองเช็คตัวเองว่าตอนนี้กำลังทำถึงขั้นไหนแล้ว แล้วมันมันติดปัญหาอะไรแล้วมาแลกเปลี่ยนกันไปถึงขั้นขั้น ก็เป็นประโยชน์อันนี้มองในแง่ของการขยายผลนะครับ
จริงๆแล้วกำลังสนุกกับการฟัง สองท่าน ถอดบทเรียนกันอยู่นะคะแต่ว่าสิ่งที่ อยากฟังแล้วยังไม่ได้ฟัง นะคะก็คือว่าเอ๊ะแล้วที่เราพูดกันอยู่สองคนเนี่ยท่านอื่น คิดเหมือนกันหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยมองหน้าหลายหลาย หลายพี่ๆหลายคนน้องๆหลายคนก็คิดว่า น่าจะมีความคิดอ่านอะไรเยอะทีเดียว อาจจะยังยัง กล้ากลัวๆอยู่แต่คราวคราวหน้าจะมานะคะ แต่คราวหน้าเนี่ย จะไม่อยากฟังคนนี้ละอยากฟังคนนี้ แถวๆเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องที่ว่า สนใจเรื่องที่บอกว่าเอ๊ะแล้วเราจะเอา ความสำเร็จจากการจัดการอ่าวทุ่งนุ้ยเนี่ย ไปแก้ปัญหาอื่นยังไงเนี่ยเรา เราคิดว่าเราได้เรียนรู้อะไร จากเรื่องนี้แล้วถ้าจะทำเนี่ยที่ที่พงถามคำถามที่ชัดมากเลยแล้วว่า ถ้าจะทำจริงๆเนี่ยจะเริ่มจากตรงไหน จะทำยังไง อยากเห็นพวกเรา ช่วยกันคิดเรื่องเรื่องแบบนี้ว่ามันมีกี่เรื่อง ในชุมชนเนี่ยนอกจากเรื่องของจัดการอ่าวทุ่งนุ้ยเนี่ย และไอ้ อีกสองสามเรื่องที่ที่ว่านั้นน่ะ ตรงไหนที่ที่จะเลือกทำมาก่อนแล้วจะเริ่มเริ่มยังไง จากสิ่งที่เราเริ่มจากอ่าวทุ่งนุ้ยแล้วเราใช้เวลาขนาดนี้ เรื่องถัดๆไปเนี่ยเราคิดว่าใครยังไม่ได้เข้ามาร่วมเราจะชวนมาร่วมแล้วเราจะเริ่มทำยังไงต่อไปนะตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ คราวหน้าเรามาตามเรามาฟังต่อดีไหมเหมือนละครยังจบภาคแรกเดี๋ยวเรามาฟังภาคสอง
เรื่องสิ่งที่ เป็นไปได้ที่สุดของของชุมชนคุณบางหลีก็พูดว่าจริงอยากจะไปเริ่มตั้งแต่เรื่องอาชีพ แต่ทำแล้วมันอาจจะเอียงข้างไปให้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ก็เลยใช้ นั้นใช้คำว่าประโยชน์ร่วมของทุกคนคือความมั่นคงเรื่องอาหารหรือฐานชีวิตซึ่งเป็นเรื่องทรัพยากรชายฝั่ง ทำให้เรารวมคนรวมพลังเข้ามาทำงานได้เยอะ แล้วก็จับประเด็นอะไรได้หลายๆอย่างคือตอนแรกก็แกนนำว่าเองพอเจอเยาวชนแซวก็เลยต้องเริ่มเปิดบทบาทให้ เยาวชนแล้วก็รับฟังเสียงคนอื่นๆในชุมชนมากขึ้นนะคะแล้วก็ ชื่นชมตรงที่บอกว่ามีกิจกรรมต่อเนื่อง เรียนรู้ไปทำไปเลยนะคะพาลงไปทำเองจริงๆกับกับพื้นที่จริง นะคะแล้วก็ ในข้างหน้าเนี่ยอยากจะขยายจาก กี่คนสิบเจ็ดคนหกกลุ่มนั้นก็จะทำให้มันครอบคลุมคนในชุมชนมากขึ้นส่วนจะเป็นอะไรนั้นยังไม่ค่อยชัดก็คงต้องว่ากันไปแต่บางทีพูดหลายครั้งเรื่องการใช้ข้อมูลเป็นตัวเดินและเป็นเครื่องมือในการทำงาน นั่นก็อยากจะตั้งคำถามและอยากจะ ฝากให้คิดต่อเนี่ยนะคะ ว่าอย่างน้อยได้ฟังสามครั้งว่าในอนาคตเนี่ย เราต้องจัดการตัวเองให้ได้ ก็เลยเอ๊ะเรากำหนดสเปคไว้หรือเปล่าว่าไอ้จัดการตนเองเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้างถึงจะเรียกว่าเนี่ยคือการจัดการตนเองเพราะบางทีมันเป็นทั้งเป้าหมายมันเป็นทั้งวิธีการทำงานด้วยมันอาจจะไม่ได้แยกออกจากกัน ว่าจัดการตนเองเราอาจจะบอกว่าเอาทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมส่วนร่วมมันก็เป็นวิธีการทำงานด้วย เป็นทั้งเป้าหมายด้วยที่เห็นว่าโอ้ทุกคนในในชุมชนนั้นได้เข้ามามีส่วนหมดนะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเด็กเล็กเยาวชนคน ชรบอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะคะอยู่บ้านก็ดึงออกมาได้เนาะ นะคะก็ก็อยากเห็นเอาพวกเราได้ได้วางเหมือนกับปักธงของเราเหมือนกันว่าจุดหมายปลายทางคืออะไรและจุดหมายปลายทางคืออะไรเหมือนกันว่าไอ้จัดการตนเองสำหรับสามปีข้างหน้าเนี่ยคืออะไรแล้วในจังหวะก้าวของเราในแต่ละช่วงแต่ละปีเนี่ยเราทำอะไรกันบ้างนะว่าคิดคุยกันใน อะไรนะฮะเวทีทุกสองทุก ทุกครั้งทุกสองอาทิตย์นี่ก็ก็น่าสนใจอยู่ นะคะก็อาจจะทำให้เราได้ อะไรล่ะมี ลีลาน่าชมมากยิ่งขึ้นนะคะว่าคนอื่นอาจจะเรียนจากเราง่ายขึ้น เพราะเราได้ถอดไว้เป็นเป็นทำให้ประสบการณ์หรือความคิดเราเนี่ยมันเริ่มมีมีอะไรนะคะบทเรียนหรือ เรื่องที่จะบอกเล่าที่ท่านอาจารย์ปิยวัฒน์ตั้งประเด็นไว้เนี่ยมันสั้นกระชับและเข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
มาที่นี่หลายครั้งมากเนาะตั้งแต่สมัยวิจัยท้องถิ่นแล้วก็เราคิดว่ากระบวนการในโครงการคราวนี้เราก็ มีวิธีการทำงานที่เราปรับเปลี่ยนพอสมควรแล้วก็ พี่เลี้ยงเขาก็เป็นนักตั้งคำถามเนาะ นักตั้งคำถามแล้วมอบโจทย์ให้เราทำ บางหลีก็ต้องหัดตั้งคำถามอีกแล้วก็มอบให้อีก อีกกลุ่มหนึ่งทำในขณะเดียวกันบางอย่างก็ต้องร่วมกันคิดร่วมกันทำด้วยแล้วก็ได้บทเรียนที่ ได้มาเล่าให้เราฟังวันนี้จุดหนึ่งที่คิดว่าที่ที่น่าสนใจมากก็คือการ ผนึกกำลังของสิบเจ็ด ซึ่งก็จะต้อง ก็ต้องยกระดับขึ้นไปอีกเนาะสิบเจ็ดคนนี้แล้วก็ ทำยังไงที่ให้สิบเจ็ดคนเป็นหลักแล้วคนที่เข้ามาอีกสามสิบคนซึ่งมาด้วยใจเนี่ยเพราะเพราะทราบว่าสามสิบคนนี้สมัครมาเนาะกะเนาะใช่ไหมคะ สมัครเข้ามาอาสาเข้ามา พอมาด้วยอาสาเนี่ยก็ถือว่าใจมาละแต่ว่าการที่จะจัดกระบวนให้เราได้มาคิดร่วมทำร่วม แล้วก็ได้ได้ประโยชน์ร่วมกันหรือเรียนรู้ร่วมกันฝึกให้เก่งขึ้นไปอีกเนี่ย อันนี้จะทำยังไงก็เหมือนที่เราบอกว่าเออยังยังอยากมาตามดูแล้วก็คิดว่าที่นี่ถ้าทำได้เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวอย่างให้กับที่อื่นๆเพราะว่าเราพูดคำใหญ่อยู่ว่าการจัดการตนเอง มีมีจังหวัดจัดการตนเองเนาะชุมชนจัดการตนเองแต่หน้าตามันจะเป็นแบบไหน แล้วจะทำให้ได้เนี่ยมันมันทำทำได้อย่างไรอะไรเงี้ยค่ะสำหรับ สยามกัมมาจลกับมูลนิธิวิจัยสถาบันวิจัยเพื่อท้องถิ่นเราก็เชื่อว่า มันมันต้องไปด้วยคนมันต้องขับเคลื่อนด้วยคนชุมชนมันจะเข้มแข็งหรือจะอ่อนแอมันอยู่ที่คนที่จะเป็นคนช่วยกันจัดการช่วยกันขับเคลื่อนช่วยกันมองว่าอะไรที่เหมาะกับบ้านเราอะไรที่ไม่เหมาะแล้วเราต้องการอะไรและไม่ต้องการอะไรอีกอันหนึ่งที่คิดว่าอยากอยากจะ กลับมา แล้วก็อยากให้ช่วยกันอีก อีกก็ต่อเนื่องก็คือเรื่องของกลุ่มเยาวชนที่เราได้น้องๆเข้ามาทำงานเนี่ย วันนี้เขายัง เข้ามาทำแล้ว เขาก็อยู่ระหว่างการเรียนรู้เนาะยังพูดไม่เก่ง หรือก็อาจจะเพราะฉะนั้นฝึกทำเก่งแล้วเดี๋ยวก็คงค่อยๆหัดนำเสนอแล้วเดี๋ยวก็คงนำเสนอเก่งขึ้นใช่ไหมครับบางพันเนาะเพราะอย่างผู้ใหญ่เองก็ฝึกแบบนี้เหมือนกันทำแล้วพอเล่าจากสิ่งที่ทำเนี่ยก็น่าจะจะช่วยและสิ่งที่ พวก พี่ๆหรือลุงพี่ป้านาอาจะช่วยเขาได้เนี่ยก็คือการ การชวนเขาทบทวนการทำอะไรไปแล้วแล้วเขาได้อะไรได้ประโยชน์อะไรทำอะไรสำเร็จไม่สำเร็จเพราะอะไรอันนี้สำคัญเนาะ งานเด็กคงไม่สมบูรณ์อะแต่ว่า สิ่งที่เขาเรียนรู้ระหว่างทางเนี่ยคิดว่าอันนั้นน่ะเราน่าจะน่าจะให้ความสำคัญมากที่สุดแล้วก็ใส่ใจมากที่สุดซึ่งวันนี้ที่นี่กับเมื่อสามเดือนสี่เดือนก่อนที่นี่ก็ก้าวไปอีก ก้าวไปอีกระดับหนึ่งละ เราก็คิดว่าก็คงค่อยๆขยับไปอย่างเงี้ยเรามีเวลาอีกกันอีกพักหนึ่งที่เราจะทำให้แข็งแรงขึ้นนะคะค่ะก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะกลับมาพร้อมพี่เปามามาติดตามใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ดูว่าเวทีชาวบ้านเป็นอย่างไรนะคะพอมาเห็นแล้วก็ ก็เห็นว่าอยากเห็นคนอื่นๆได้พูดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออจริงๆแล้วเวลาที่ที่ผู้ใหญ่หรือว่าคนอื่นๆทำแล้วเห็นเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเพื่อที่ว่าเวลาเวลาเราได้แสดงออกความคิดเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนมานั่งในวงได้ได้เข้าใจตรงกันหรือว่ามีความคิดเห็นใดๆได้ได้ได้ช่วยแชร์ไอเดียกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ดีใจนะคะวันนี้ที่ที่มาแล้วก็เห็นทุกคนให้ให้ความสนใจโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนเมื่อกี้ก็ได้คุยว่าเออเป็นเป็นน้องๆมสามก็รู้สึกดีใจว่าที่น้องๆเขาก็ลงลงมาช่วยเวที ผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ชวนเพื่อนๆมากันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
เราอยู่ตรงนู้นใช่ไหมครับที่เรามา
ใช่ใช่
ก็เห็นเห็นเห็นความเปลี่ยนแปลงอะฮะวันนั้นคนค่อนข้างน้อย แต่วันนี้คนมาเยอะขึ้นแล้วก็เห็นเห็นพัฒนาการในแง่ของการนำเสนอ มีมี Excel ซึ่งเป็น แผ่นผ้าเห็นเขียนอยู่ เอ่อ สำหรับผมอะฮะความเปลี่ยนอาจจะเห็นเรื่องความเปลี่ยนแปลงมากกว่านะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็มามาแค่ตรงนี้แล้วก็มานั่งคุยกับคนก็เป็นส่วนใหญ่ ก็เห็นชัดขึ้นในแง่ของคนมีคนเข้ามารวมกลุ่ม กับชาวบ้านมากขึ้นซึ่งตอนนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเราเรามาแล้ว อาจจะมากันฉุกละหุกแล้วก็ประสานคนมาไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวนี้เห็นคนมาเยอะขึ้นเห็นความเข้มแข็งของจริง ของชาวบ้าน เอ่ออีกอันหนึ่งก็คือเมื่อกี้ที่บางหลีพูดไว้อะฮะก็ที่อะไรนะสาม ปีสองปีจะทำเป็นเฉพาะอ่าว อีกสักสองสามปีจะทำในระดับชุมชน สุดท้ายอาจจะเป็นเรื่องของตัวสภาอะไรก็ไม่รู้อะฮะอันนั้นผมว่าอันนี้น่าสนใจซึ่งมันน่าจะเป็นโมเดล คือถ้าไม่ใช่เฉพาะที่นี่เนี่ย คือถ้าเราทำดีๆมันอาจจะสามารถถอดออกไปใช้สำหรับบ้านอื่นๆได้ตำบลอื่นๆได้อย่างเงี้ยครับอันเนี้ย อันนี้ คาดคาดหวังว่า เอ่อถ้าถ้าเราจะทำเป็นโมเดลได้อันเนี้ย มันน่าจะนำไปใช้กับพื้นที่อื่นได้เพราะว่ามัน มันอาจจะชัดเจนที่สุดในแง่ของการอธิบายแบบที่อาจารย์ปิวัฒน์บอก คือเราอาจจะมาช่วยกันถอด ซึ่งสรุปเป็นคำง่ายๆ สั้นๆ แล้วก็เข้าใจได้ฮะอันนี้อาจจะมาช่วยๆกันในตอนท้ายๆครับ
กระบวนการเปลี่ยนแปลงของ ของโครงการนี้นะคะ สิ่งถ้าโดยตัวเองสิ่งที่กุ้งเห็นก็คือว่าจุดเด่นน่าจะเป็นเรื่องของการใช้กระบวนการเรียนรู้อะค่ะคือตอนแรกเนี่ยที่บอกว่าจะมาจัดในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราก็นึกว่าเอ๊ะมันจะมีกระบวนการในการที่จะออกแบบเวทียังไงอะค่ะนึกถึงสภาพที่ต๋องบอกว่ามันเป็นพื้นที่โล่งเป็นเอ๊ะมันจะไฟฟ้าก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีทีนี้ชาวบ้านจะใช้กระบวนการไหนอย่างอย่างไรในการนำเสนอให้กับผู้ทรงคุณวุฒิได้รู้เนี่ยค่ะพอมาเห็นการกระบวนการเตรียมก็มันทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อกระบวนการเรียนรู้มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปอยู่หรือว่านำเสนอแค่เพียงในห้องแต่ว่า ตรงนี้เราก็สามารถที่จะออกแบบกระบวนการเรียนรู้ได้เครื่องมือแบบไหนที่ชาวบ้านใช้แล้วจะทำให้สื่อเรื่องของความรู้ข้อมูลต่างๆเราก็จะเห็นในเรื่องของการใช้อย่างเรื่องของ ปฏิทินฤดูกาลอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ใช้ผ้าแบบนี้ก็สามารถที่จะอธิบายได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่ PowerPoint หรือว่าเป็นแค่ในเรื่องของคอมพิวเตอร์เท่านั้นหรือว่ากระดาษกระดาษปรูฟแบบนี้ก็สามารถที่จะอธิบายในเรื่องของข้อมูลต่างๆได้อันนี้ก็เป็นในส่วนของกระบวนการที่ชาวบ้านใช้ในการออกแบบนะคะหนูคิดว่าตรงนี้น่าสนใจแล้วก็โดยเฉพาะการทำให้พื้นที่สาธารณะตรงนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจที่จะถอดออกมาคือว่ากระบวนการแบบไหนที่มันสามารถที่จะโยงคน เข้ามาแล้วก็ ส่งต่อไปถึงเรื่องของการเรียนรู้ในประเด็นอื่นๆที่ใหญ่กว่าเรื่องตรงนี้ค่ะซึ่งตรงนี้คิดว่าตรงนี้ของหลอมปืนสามารถที่จะทำได้และคิดว่าอีกสามปีน่าจะสามารถสร้างคนอื่นๆที่วันนี้กุ้งก็เห็นในส่วนของ บางหลีใช่ไหมคะอาจจะมีบทบาทในการพูดเยอะหน่อยแต่คิดว่าในคราวหน้าที่มาน่าจะได้ฟังคนอื่นๆที่จะมานำเสนอได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ทีมกลางที่ได้มีโอกาสลงมาคุยกับทั้งทีมพื้นที่กับทีม หลอมปืนอยู่บ่อยครั้งนะครับ ถ้าจะพูดถึง ชุมชนหลอมหลอมปืนเนี่ยผมมองเป็นหนังนะครับ เป็นหนังที่ เนื้อหาชวนติดตามเนาะ <coughs> เนื้อหาชวนติดตามแต่ในมุมมองผมเนี่ย ยังไม่ถึงไคลแม็กซ์เลยนะครับ ยังไม่ถึงจุดสำคัญของของเอ่อของเรื่องซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า ถ้าพูดถึงหนังเรื่องนี้เนี่ย <coughs> มันยังมีจุดสำคัญที่ต้องติดตามต่ออยู่หลายจุดเนาะ ในส่วนของร่างระเบียบเรื่องของการจัดการพื้นที่อ่าวทุ่งนุ้ยที่ทางทีมได้นำเสนอไป ยังไม่ได้ประกาศใช้ด้วยนะใช่ไหมครับ แต่ว่าเป็น ระเบียบการจัดการพื้นที่ที่ เป็นครั้งแรกที่คนในชุมชนได้มีส่วนร่วมในการออกความคิดเห็นว่าเขาจะจัดการพื้นที่อ่าวตรงนี้ยังไง แต่อย่างที่บอกยังไม่ประกาศใช้สิ่งที่น่าติดตามต่อ เอ่อในเร็ววันนี้ก็คือหลังจากสิ่งที่คิดมาเนี่ย เอาไปเอ่อ เชื่อมโยงกับทางท้องถิ่นเนาะแล้วประกาศใช้ออกมาสิ่งที่คนในชุมชนร่วมคิดเนี่ยพอนำไปสู่การประกาศใช้แล้ว ผลมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นช็อตแรกที่ น่าติดตามอันที่สองนะครับ ก็คือกลไกหกฝ่ายนะครับที่ถูก ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาภายใต้การขับเคลื่อนโครงการนี้ซึ่งก็เห็นรูปธรรมชัดเจนว่าเป็นหกฝ่ายที่ประกอบด้วยฝ่ายไหนบ้างนะครับแล้วก็มีใครเข้ามาร่วมในใน คณะกรรมการนี้นะครับแต่ว่าคณะกรรมการนี้เนี่ยถ้าเทียบอายุมันเนี่ยก็ยังแบเบาะอยู่นะครับยังเกิดขึ้นได้ไม่นานนะครับแต่ว่าดูแข่งขันน่าดูเลยนะครับ เพราะว่าด้วยเงื่อนไขของเอ่อการจัดการพื้นที่ที่เป็นถ้าทางเหนือเนี่ยเขาเรียกพื้นที่หน้าหมู่เนาะเป็นพื้นที่ที่คนในชุมชนต้องเอ่อมาเอาธุระกับมันมาช่วยกันจัดการ แต่ว่าพอ ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาแล้วสิ่งที่จะต้องทำหน้าที่ต่อเนาะ เราไม่ได้มองแค่เอาคนหกฝ่ายมาจัดการอ่าวแล้วก็จบ อย่างที่เราบอกว่าเรามองไปไกลกว่านั้น ดังนั้นถ้าเป็นหนังเนี่ยน่าจะมีหลายภาคนะครับเริ่มต้นที่การจัดการอ่าว จากนั้นภาคสองต่อมันจะนำไปสู่การจัดการชุมชนหลอมปืนได้ยังไง อันนี้เป็นสิ่งที่น่าติดตามต่อเรื่องที่สองเรื่องที่สามก็คือ เรื่องของงานเยาวชนนะครับ <coughs> ก็จะเห็นว่าในคณะกรรมการหกฝ่ายเนี่ย หนึ่งในหกฝ่ายนั้น มีกลุ่มเยาวชนด้วยนะครับแล้วก็เป็นกรรมการที่ เกิดขึ้นมาแล้วสร้างพื้นที่ให้เยาวชนในบ้านหลอมปืนเองมีที่อยู่ที่ยืนอย่างชัดเจน นะครับซึ่งที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าคณะกรรมการชุมชนส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่จะต้องเข้ามาคิดแล้วก็มีบทบาทแต่ว่าหกฝ่ายนี้เนี่ยหนึ่งในฝ่ายนั้นก็คือเยาวชนที่เขาอย่างที่บอกว่าในการประชุมร่วมกันต่อเนื่องเนี่ยก็จะมีตัวแทนของเยาวชนเนาะต้นกล้า ซึ่งเขาไม่ได้เข้ามาฟังอย่างเดียวแต่ว่ามีสิทธิ์มีเสียงมีบทบาท ในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็ปฏิบัติการบางเรื่อง อย่างที่บอกว่าความคิดเห็นของคนในชุมชนที่ออกมาเป็นร่างระเบียบเนี่ย ทราบไหมครับว่ามาจาก ฝีมือของ
เยาวชน
เยาวชนนะครับ บ้านหลอมปืนที่ลงไปสอบถามความคิดเห็นของเอ่อคนต่างๆว่าอยากเห็นอ่าวทุ่งนุ้ยเป็นยังไงนะครับ อันนี้เอ่อก็ทำให้เห็นว่า เยาวชนเองไม่ต้องพยายามที่เอ่อ จะเข้ามามีบทบาทแต่ว่าคนในชุมชนเองนะครับหาที่อยู่ที่ยืนให้ชุมชนได้เยาวชนได้แสดงบทบาทในการพัฒนาชุมชนของพวกเขาเอง นะครับ แล้วเอ่อ สิ่งที่ คิดต่อในเรื่องของการการทำงานระยะที่สองเนี่ย ผมคิดว่าในส่วนของหลอมปืนเนี่ยอาจจะเป็น ตุ๊กตาเนาะที่พอเห็นเค้าลางนะครับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าพอเห็นที่อาจจะต้อง มาคิดในเชิงรายละเอียดเนาะอย่างที่ท่านอาจารย์หลายท่านแนะนำว่าถ้า จะจัดการตัวเองต่อเนี่ย ถ้าบทสรุปของชุมชนหลอมปืนเนี่ยจะเห็นว่าอยู่ๆเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าไปจัดการชุมชนทั้งชุมชนได้ใช่ไหมครับแต่ว่าเริ่มจาก จัดการเรื่องบางอย่างในชุมชน เพื่อรวมคนเพื่อสร้างรูปธรรมจากนั้นเนี่ยคนที่สร้างขึ้นมารูปธรรมที่เห็นมันจะอาจจะนำไปสู่งานระยะที่สองที่นำไปสู่การจัดการชุมชนทั้งชุมชนได้นะครับ ถ้าเป็นหนังก็ คิดว่าชวนทุกคนเอ้ยทุกคนทุกท่านนะครับติดตามต่อว่าครั้งหน้าถ้าเราจะมาเยี่ยมชุมชนหลอมปืนและอาจจะเห็นชุมชนบริหารจัดการตัวเองในรูปแบบของชุมชนหลอมปืนได้ ชัดเจนมากขึ้นครับ